คุณครับท่านประธานครับ เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กับเรียนท่านประธานว่า ผมเป็นหนึ่งใน สองสมาชิกนะครับที่ได้ ขอแปลยติสงวนขอสงวนความเห็นนะครับแปลยติเอาไว้ในมาตราที่ 21/2 นะครับ เนื้อหานะครับที่ผมต้องขอแปลยติในเรื่องนี้ก็ต่อเนื่องมาจากมาตรา 21/1 นะครับนั่นคือรายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับของสำนักงานอาหารและยา ซึ่งตามมาตรา 21/2 นี้นะครับได้ระบุว่าให้ถูกใช้นะครับเป็นรายจ่ายของหน่วยงานโดยได้กำหนดวัตถุประสงค์ของการใช้จ่ายเอาไว้นะครับชัดเจนนะครับทั้งหมด4วงเล็บด้วยกัน ทีนี้ ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับซึ่งจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ได้อภิปรายเอาไว้ตั้งแต่ใน วาระที่1นะครับว่า จริงอยู่ครับว่าระเบียบการใช้จ่ายนั้นระบุไว้ชัดเจนนะครับแต่เนื่องจากว่า คณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยดำเนินการในลักษณะนี้ตั้งแต่คำสั่งคสช.นะฮะแล้วก็ไล่เรียงมาตั้งแต่ประมาณปี 2560 เป็นต้นมา ทีนี้พอเราไปย้อนดูครับท่านประธานในส่วนของรายได้และเงินนอกงบประมาณเนี่ยเราพบครับว่าตั้งแต่ปี 2560 นะครับจนถึงปี 2563 นะครับ รายได้ก็ เพิ่มขึ้นนะครับตามลำดับนะครับจาก 60 20 ล้านเนี่ยอยู่ที่ 63 281 ล้าน ในขณะที่เงินนอกงบประมาณนะครับในปี 2560 นั้นคงค้างอยู่ที่ 17 ล้านแต่ว่ามาถึงปลายปี 63 นั้นอยู่ถึง 490 ล้านนะครับซึ่งก็มากกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณที่หน่วยงานได้รับจัดสรรไปแล้ว ดังนั้น อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในภาพใหญ่ไม่ใช่เฉพาะเพียงหน่วยงานอย่างสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับแต่ว่าเป็นภาพรวมทั้งประเทศกันท่านประธานเรามีหน่วยงานมากมายนะครับที่ มีรายได้แต่ว่าไม่ได้นำส่งคืนคลังนะแล้วก็จริงอยู่ฮะมีกฎหมายนะครับทางถูกต้องตามกฎหมายมีกฎหมายแล้วก็มีระเบียบการใช้จ่ายอยู่แต่เราก็พบว่าเรามีเงินนอกงบประมาณเนี่ยนะครับที่อยู่ตามหน่วยงานต่างๆหรือพูดได้ง่ายนะเป็นภาษาชาวบ้านเหมือนเรามีเงินนะฮะตามเก๊ะตามลิ้นชักต่างๆนะฮะมากมายครับคิดเป็นมากกว่า4ล้านล้านบาทหรือมากกว่างบประมาณแผ่นดินไปแล้วนะครับภายใต้สถานการณ์ที่เราฝืดเคืองนะครับในด้านงบประมาณผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับต้องพิจารณาในการออกกฎหมายว่าจะยังให้มีหน่วยงานใหม่ๆเนี่ยที่มีอำนาจในการเก็บ เงินเอาไว้นะครับที่ตัวเองอยู่หรือไม่ นะครับผมย้ำนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยก็ดังนั้นก็อยากจะนะครับเรียนถามนะครับทางคณะกรรมาธิการนะครับว่าท่านได้ พิจารณาถึงประเด็นนี้ได้สอบถามหน่วยงานหรือไม่ว่าเหตุใดเงินนอกงบประมาณนะครับถึงเหลือสูงขึ้นแม้ว่าจะมีเงื่อนไขในการใช้จ่ายอยู่ เป็นไปได้หรือเปล่าครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินที่ได้มารายได้ที่ได้มาเนี่ยแม้จะใช้จ่ายตามระเบียบแต่ก็ยังเหลือเงินอยู่ดี ความเห็นผมเนี่ยมันควรที่จะนำส่งคืนคลังทั้งหมดนะครับแล้วก็ขอเป็นงบประมาณรายจ่ายปีต่อปีไปน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่านะครับมีเท่านี้ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ครับ กรรมาธิการจะชี้แจงไหมครับเชิญนะครับเชิญ
ค่ะกราบเรียนท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสุภาวดีธีรวสกุล ผู้อำนวยการกองควบคุมเครื่องสำอางและวัตถุอันตรายสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในฐานะกรรมาธิการ ขอนำเรียนชี้แจงเกี่ยวกับพรบฉบับนี้นะคะ คือพรบฉบับนี้เนี่ยเป็นเจตนารมณ์เลยว่าต้องการนำเงินเข้ารายได้อย.ด้วยเหตุผลดังนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะทำภารกิจให้กับอย. 3 ภารกิจหลักๆ ก็คือประเมินเอกสารวิชาการ 1 นะคะ 2 ตรวจสถานที่ผลิตเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือตรวจวิเคราะห์ ในการตรวจสถานที่ผลิตเครื่องสำอางนี้ ขอนำเรียนให้ทราบว่าเงินรายได้ที่เราเก็บในตามพรบฉบับนี้ไม่ใช่ค่าธรรมเนียม คือค่าธรรมเนียมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในกฎกระทรวง ซึ่งตามพรบฉบับนี้เฉลี่ยค่าธรรมเนียมตั้งแต่ปี 61 ตั้งแต่ออก ตัวพรบตัวคำสั่งคสช.มานะคะ ตั้งแต่ปี 61 ถึงปี 64 เนี่ยเงินเข้ารายได้แผ่นดินเนี่ย101 ล้านบาทนะคะ เงินรายได้อย. 3.6 ล้านบาท ซึ่ง ไม่มีผลกระทบกับเงินที่เข้าคลังแผ่นดินตามพรบฉบับนี้ แต่เงิน 3.6 ล้านบาทนั้นอย.เอาไปทำอะไรนะคะ เกือบ 100% นะคะ ที่ได้รับมาตรงนี้เนี่ยเราเป็นค่า ตอบแทนผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอย.เราเองเนี่ยมีการตรวจสถานที่ผลิตเครื่องสำอาง เพื่อรับรองมาตรฐานอาเซียน Cosmetic GMP แล้วก็ออกใบรับรองฉบับนี้ เพื่อให้กับผู้ผลิตเครื่องสำอางเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่งใน ปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีมูลค่าการส่งออกเครื่องสำอางเนี่ย 1.2 แสนล้านบาท อันนี้คือข้อมูลจากผู้ผลิตเครื่องสำอางสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทย ซึ่งเป็นการนำเงินรายได้เข้าสู่ประเทศ ถ้าอย.ไม่มีเงินตรงนี้ในการ outsource จ่ายให้กับผู้เชี่ยวชาญนะคะตามพรบฉบับนี้นะคะ นั่นหมายความว่าระยะเวลารอคอยนะคะในการตรวจสถานที่ผลิตเครื่องสำอางเนี่ยจะนานขึ้น เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสถานที่อยู่10คน ซึ่งการตรวจโรงงานเนี่ยจะใช้คนประมาณ 4-5 คนต่อ1โรงงาน โดยเฉพาะที่เป็นโรงงานใหญ่ๆคำถามก็คือว่าเรามีโรงงานทั่วประเทศที่จะต้องตรวจเนี่ยเป็นหลักเกือบ300กว่าโรงแล้วมีขอเพิ่มใหม่เรื่อยๆมีการตรวจต่ออายุ นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่มีเงินตรงนี้ในการจ่ายให้กับผู้เชี่ยวชาญไปตรวจให้กับเรา นั่นหมายความว่าระยะเวลารอคอยในการตรวจสถานที่ประมาณ8เดือนถึง1ปี มีผลกระทบต่อการออก Certificate of GMP แล้วก็มีผลกระทบต่อการส่งออก นั่นหมายถึงว่ารายได้ของประเทศก็จะมีผลกระทบไปด้วยนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่คำสั่งคสช.ในอดีต ต้องการให้อย.เอาเงินตรงนี้ไปจ่าย outsource ให้กับผู้เชี่ยวชาญมาช่วยอย.ตรวจ เนื่องจาก นโยบายของรัฐเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเพิ่มกำลังข้าราชการไปตรวจได้ ถ้า เป็นการที่เอาเงินงบประมาณมาณขณะนั้นเราก็ไม่มีเงินที่จะจ่าย outsource ให้กับผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ เพื่อช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการ โดยเฉพาะด้าน cosmetic อาเซียน GMP แล้วก็ใช้ในการส่งออกนำเงินเข้าประเทศ ท่านเทียบกับ 3.6 ล้านกับ 1.2 แสนล้าน ท่านคิดว่า มันคุ้มค่าไหมคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นประโยชน์ตรงนี้นะคะในการนำเงินไปใช้ outsource ให้กับผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสถานที่ตรงนี้ให้กับทางอย.นะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับตลอ.ค่ะ ท่านจะเห็นว่าอย่างตลอ.เนี่ยตรวจสภาพรถใช่ไหมคะ ท่านก็จะเห็นว่าเวลาผู้ตรวจสภาพรถเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้กับตลอ.โดยตรง แต่ในฐานะของทางอย.เราเองเนี่ยเราจะให้ ผู้ประกอบการไปจ่ายเงินโดยตรงให้กับผู้ตรวจ ผู้เชี่ยวชาญที่ตรวจสถานที่เองเนี่ยไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของการตรวจในเชิงวิชาการด้วย ซึ่งผู้ตรวจสถานที่นั้นหรือผู้เชี่ยวชาญนั้นจะต้องมารายงานให้อย.ทราบ พร้อมรายละเอียดทั้งหมดในการตรวจแล้วให้อย.ซักถามนะคะว่าสถานที่นี้เป็นไปตามหลักวิชาการมีการตรวจครบถ้วนไหมนั่นจึงเป็นที่มาว่าอย.จึงเป็นผู้เก็บเงินตรงนี้แล้วก็เป็นผู้จ่ายเงินให้กับผู้ที่เอาซอร์สออกไปตรวจโดยที่จ่ายไปเป็น 80% เพราะฉะนั้นเราเหลือเงินแค่ 20% นะคะในการจ้างเจ้าหน้าที่มาดำเนินการตรงนี้ในเรื่องของการรับคำขอในการแจกให้กับผู้เชี่ยวชาญในการตรวจหรือในการจัดประชุมนะคะเพื่อให้ความเห็นเกี่ยวกับการตรวจทั้งหมดให้อย.ได้ซักถามกับผู้เชี่ยวชาญตรงนี้จึงเป็นที่มาของร่างพรบฉบับนี้เพื่อมีเจตนารมณ์เพื่อให้เราเนี่ยได้ส่งเสริมการประกอบกิจการได้อย่างรวดเร็วแล้วก็นำเงินเข้าประเทศขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ถ้า <coughs> พิจารณ์ติดใจไหมครับถ้าไม่ติดใจจะไม่มีการแก้ไขจะได้ผ่านไปได้ครับ
กราบเรียนท่านประธานครับผมขออนุญาตนิดครับวีรกรคำประกอบครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวีรกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์พอดีมาตรานี้เป็นมาตราที่เขียนขึ้นใหม่แต่มีการสะกดผิดนิดนึงครับในวงเล็บที่4เป็นเกี่ยวข้องเป็นเกี่ยวช้องนะฮะ ขอไข่เปลี่ยนเป็นชอช้างนะฮะก็ขออนุญาตท่านเพราะไม่แน่ใจว่า จะทักท้วงตอนนี้หรือให้ไปทักท้วงตอนวาระ3นะฮะก็ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ก็ดีครับกรรมการได้รับทราบนะครับเดี๋ยวต้องแก้ไขให้ถูกต้องครับ ครับพิจารณ์ครับครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานนะครับผมพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลนะครับในฐานะผู้สงวนความเห็นนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางกรรมาธิการเมื่อสักครู่ที่ได้กรุณา ชี้แจงนะครับซึ่งจากคำชี้แจงเนี่ยก็เป็นเหตุผลนะครับที่ ท่าน จะต้องมีการใช้จ่ายเงินแต่ประเด็นที่ผมตั้งคำถามเนี่ยนะครับคือถ้าเราดูนะครับเงินนอกงบประมาณในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยตั้งแต่ปี2560จนถึง63เนี่ย จาก17 ล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น490 ล้านนะครับซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของงบประมาณที่หน่วยงานได้รับ ครับอันนี้เป็นคำถามนะครับที่ผมตั้งประเด็นครับคือผมเข้าใจนะครับ ในเจตนาของกฎหมายนะครับแล้วก็ในภารกิจของท่านที่ท่านจะต้องใช้งบประมาณเพื่อที่จะทำให้การดำเนินธุรกิจนะครับของเอกชนในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างคล่องตัวแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับโดยการเอาซอร์สอันนี้เราเข้าใจแล้วก็เห็นตรงกันแต่ว่าเรากำลังพูดถึงการ บริหารเงินของภาครัฐครับ ถ้าหากว่าเงินงบประมาณท่านเหลือถึง490 ล้านในขณะที่งบประมาณแผ่นดินของหน่วยงานท่านขอผ่านงบประมาณแผ่นดินมาเนี่ยอยู่ประมาณ800 ล้านเศษเนี่ยนะฮะผมคิดว่าอันนี้มันมีความ มีความไม่แปลกๆอยู่นะฮะมัน ละลักละเลือกกันอยู่นะฮะว่าทำไมเงินนอกงบประมาณมากขนาดนั้นแต่ไม่ใช้จ่ายอาจจะไม่ได้มาจากรายได้อาจจะไม่ได้มาจากภายใต้พรบเครื่องสำอางก็ได้ฮะอาจจะ มาจากในส่วนรายได้อื่นๆของสำนักงาน นะแต่ก็เป็นคำถามนะครับที่ต้องตั้งเอาไว้คำถามใหญ่ๆเพราะเดี๋ยวเราจะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่คล้ายๆกันอีกนะฮะอีกฉบับหรือสองฉบับเท่าที่ผมทราบนะครับที่เกี่ยวกับคณะกรรมการอาหารและยาแล้วก็เกี่ยวกับรายได้ในส่วนนี้นะครับดังนั้น ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากท่านชี้แจงได้นะครับก็อยากให้ชี้แจงครับว่าเป็นเพราะอะไรในปีงบประมาณ63นะครับเงินนอกงบประมาณนะที่มากกว่าครึ่งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ เอามาสมทบนะครับเพื่อให้ลดการของงบประมาณจากแผ่นดินลงครับขอบพระคุณครับ
ครับ